หรือท่านที่ชื่นชอบ งานหล่อนะครับ งานหล่องานศิลปะ วันนี้โรงงานการมณีเรซินลำปางนะครับ ก็ ทำงานตามปกติครับ เราทำการไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้เป็นครั้งที่สองครับ วันนี้ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โรงงานของเราก็หลักๆก็จะทำงานหล่อ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ แล้วก็หรือพระธาตุ สิบสอง ราศี หรือพระธาตุ สิบสอง นักษัตริย์ครับ อ่า อันนี้เป็นงานหลักนะครับ ส่วนงานอื่นก็มีครับ งานหล่อ หล่อรูปเหมือนนะครับ ก็มีนะครับ งานปั้นต่างๆนะครับ อ่า สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เรามีเบอร์โทรอยู่ตรงใต้คลิปนะครับ เป็นข้อความอยู่นะครับ หรือสนใจถ้า จะจดจาก หาที่บอกนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ศูนย์ ห้า แปด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ศูนย์ ห้า แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใช้ ไอ ดี แอล เค แอล พี เก้า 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 นะครับ แอล เค แอล พี เก้า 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 งานหล่อเราจะมีอยู่สามชุดนะครับ เป็นชุดเล็ก อ่า อันนี้เป็นชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กนี้สูงอยู่ สี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ด้านกว้าง สามสิบ เซนนะครับ แต่ละด้าน เป็นชุดเล็ก อ่า ตอนนี้เสร็จแล้วก็จะมี กระจกตู้กระจกครอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมกระจกใสครับ ครอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำสีเป็นสีทองนะครับ อันนี้เป็นชุดเล็ก แล้วเราจะมีชุดกลางอีกนะครับ ชุดกลางนี่สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้านกว้างนี่ก็กว้างอยู่ หกสิบ เซนนะครับ แล้วก็มีชุดใหญ่ครับ ชุดใหญ่สูง สองร้อยสามสิบ เซนครับ กว้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน มีสามชุดนะครับ อันนี้ อ่า เรา อันนี้ทำส่งลูกค้าที่ลำพูนครับ ลำพูนหนึ่งชุด แล้วก็ วัดที่อำเภองาวครับ ลำปางอีกหนึ่งชุด ตอนนี้เป็น อ่า ขั้นตอนการหล่อ หล่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอหล่อเสร็จ ก็ต้องนำมาตกแต่งนะครับ ตกแต่งผิวนะครับ นี่ขัด นะครับ เอาส่วนที่ เกินออก ส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ส่วนที่ขาดหายไปนะครับ ก็ต้อง ทำการ อ่า โป๊ครับ เนื้อเรซินเข้าไป นี่ดูคุณพี่ ช่างของเรานะครับ ก็ ก็ใช้ได้นะครับ พอดีแกปิดหน้าเลยไม่ค่อยเห็นหน้าครับ แต่นี้ก็เราทำการโป๊นะครับ ส่วนที่ ขาดหายไปแบบนี้ จากนั้นก็นำไปขัดครับ ขัดให้เรียบ แล้วก็นำไป ทำสีต่ออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นงานขัดครับ งานตกแต่งพื้นผิว เนี่ยมีอยู่งานเดียวนะครับ ก็ถ้า ชอบสนใจก็ ติดตามดูได้ครับ อ่าต่อไปเราก็จะมีไลฟ์สดนะครับ ก็จะเป็น เป็นช่วงเป็นช่วงแบบนี้ครับ คงจะเป็นช่วงสักวันหยุดประมาณวันเสาร์นี่นะครับ ติดตามดูทาง เพจ Facebook ได้ครับ เรามีเพจนะครับ ไปดูรายละเอียดงานครับ มีทั้งงานที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทั้งรูปถ่ายเป็นทั้งคลิปนะครับ ชื่อเพจ งานหล่อเรซินพระธาตุประจำปีเกิดงานศิลปะนะครับ เปิด Facebook และค้นหาชื่อนี้ได้เลยครับ งานหล่อเรซิน พระธาตุประจำปีเกิดงานศิลปะ เข้าไปดูรายละเอียดงานได้ครับ หรือ ในช่องนี้ก็มีครับคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการหล่อนะครับ การแกะพิมพ์ การตกแต่งการทำสีมีอยู่ครับ แต่เราไลฟ์สดนี่เอามาให้เห็นการสดๆนะครับ เพื่อเป็นความมั่นใจของ ลูกค้าด้วยนะครับ ว่า เอ๊ะจริงไหมนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีพวกมิจฉาชีพที่ว่า ทำช่องมาแล้วนะครับ ไปเอารูปจากที่อื่นมาลงนะครับ เกิดการโกงกันเกิดขึ้นครับ ไม่มีงานจริงครับ อันนี้เราก็เลยไลฟ์สดให้ ท่านได้มั่นใจว่า เรามีสถานที่จริงครับ มา ของจริงครับ ไม่ได้หลอกลวง หรือถ้าหากท่านไม่มั่นใจนะครับ ก็ ถ้า add ไลน์มาก็โทรวิดีโอคอลได้ครับ โทรมาคุยกันดูดูโรงงานได้ครับ โรงงานนี้แหละครับ มีโรงงานเดียว นะครับ อยู่ ติดกับ ตัวเมืองลำปางเลยครับ ใกล้ๆนะครับ ตัวเมืองลำปาง งานละเอียดครับ ร้อนไหมครับช่างวันนี้
อืม
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเลยครับ
แหมวันนี้อารมณ์ดีไม่ร้อน
ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาเรียกว่างานแหลวครับ
อืม
คืองานละเอียด
วันนี้ไม่ร้อน เมื่อวานฝนตก เมื่อวานไม่ได้มานะครับฝนตก ถ้าเมื่อวานฝนตกพี่มานี่พี่จะ ดีใจยิ่งกว่านี้ หาดูอีกที่หนึ่งครับ ช่างใหญ่ของเรา อ่า ผมไม่กล้าคุยครับเดี๋ยวจะรบกวนสมาธิช่างใหญ่ ดูกันไปก่อนนะครับ ก็ทำการขัดครับ ใช้หัวขัดขัด
ติดยอดครับ
ให้ เรียบนะครับ อ่าแล้วก็เอายอด เป็นยอดของพระธาตุครับ เพื่อจะมาต่อ
กดหน่อยครับ
ต่อพระธาตุ
เนี่ยกำเนียนี่ต้องรอแล้วเหรอ
รอรอรอ รอแล้วเหรอ
เออกำนี่ต้องรอแล้ว
เออ
ผมได้ใจแล้ว
อืม ช่างเขาสื่อสารกันอยู่ ระหว่างที่รอครับ ไปดูผลงานของเรา อันนี้ที่ เราเตรียมไว้นะครับ นะเมื่อวานก็มาดูรอบหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นพระธาตุ ชุดกลางครับชุดกลาง นะครับความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับกว้างประมาณหกสิบเซนติเมตร อันนี้เป็นแม่แบบโมเดลนะครับ แบบที่เราสร้างขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อ เอามาสร้างแม่พิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแม่พิมพ์ก็ ทำเคลือบกับต้นแบบนี้ไว้แล้วแกะออกมาก็กลายเป็นแม่พิมพ์นะครับ จากนั้นก็เอาแม่พิมพ์ไปหล่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ชุดกลาง ต่อไปคือชุดใหญ่ครับ นี่เป็นต้นแบบชุดใหญ่ นี่สร้างจาก พลาสติกนะครับ เป็นวัสดุที่ว่ากึ่งไม้กึ่งพลาสติกนะครับผสมกัน นะครับ เอ่อเรายังมีอีกประมาณสองพระธาตุนะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับสำหรับต้นแบบ อันนี้ต้นแบบนะครับจากนั้นนี่คือแม่พิมพ์ อ่าแม่พิมพ์ครับก็จะเป็น พิมพ์พิมพ์ในนะครับพิมพ์ด้านใน นะครับเป็นเรซิน ใช้สำหรับการหล่อนะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์ด้านนอกชั้นนอกคือพิมพ์ครอบครับพิมพ์ครอบนี่จะแข็งครับเพื่อใช้ประคองนะครับ ครอบพิมพ์ชั้นในไว้นะครับเพราะว่าพิมพ์ชั้นในจะทรงตัวไม่ได้นะครับจะโยนะครับตั้งไม่ได้ เลยต้องมีพิมพ์ชั้นนอกครอบไปทีหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปดูในช่องเราครับผมได้ทำคลิปต่างๆไว้นะครับ อ่า ลงไปแล้วนะครับเข้าไปในช่องก็เลื่อนๆดูได้ นี่ครับอันนี้ต้นแบบ พระธาตุชุดใหญ่ครับ กำลังกำลังสร้างกันอยู่ อันนี้พระธาตุพุทธคยานะครับ ก็ยังเหลือชั้นบนอีกนะครับเหลือชั้นบนเหลือยอด นะครับนะสรุปแล้วสรุปแล้วมี สามชุดนะครับชุดเล็กกลางใหญ่ ชุดเล็กนี่ราคา สามพันห้าร้อย บาทต่อพระธาตุนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับเรามี กระจกครอบนะครับเป็นตู้กระจกใสครอบไว้อีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มี เป็นตู้ตั้งนะครับตู้ ตู้ตั้งพระธาตุอีกนะครับอันนั้นต่างหากครับจะท่านจะไม่รับก็ได้นะครับสูงประมาณประมาณขาครับ ใช้ หยอดตังได้ด้วยครับเป็นตู้บริจาคไปในตัวนะครับ ก็ท่านที่ ท่านคณะศรัทธานะครับเจ้าภาพที่สนใจอยากจะนำไปถวายวัดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้หรือวัดต่างๆครับท่าน เจ้าอาวาสนะครับ เห็นอยู่ครับ ติดต่อเข้ามาได้ นะครับอยากจะนำไป ที่วัดนะครับเพื่อให้คนได้ คณะศรัทธาครับ ได้ร่วมทำบุญกับพระธาตุประจำปีเกิดของแต่ละท่านนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ศูนย์ ห้า แปด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ศูนย์ ห้า แปด ไลน์ครับใช้ ไอ ดี แอล เค แอล พี เก้า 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 แอล เค แอล พี เก้า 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 ครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ครับไม่น่าจะถึงสี่สิบองศา ช่างของเราทำงานบอกสบาย ทุกครั้งนี่หงุดหงิดใช่ไหมครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา สี่สิบสี่ องศาที่ลำปาง
ไม่หงุดหงิดครับหงุดหงิดตอนไลฟ์สด
นะไปดูทางโน้นบ้าง
ไล่สดเลย
โอ้ตายแล้ว
ไล่สดเก้าหนาเออเออ
ทำไมที่นี่ มีเจ้าที่แรงนะครับ
เจ้าถิ่นครับเจ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นครับ
<laughs> เจ้าถิ่นนะครับ
ห่วงที่ครับ
อืมอยู่ตรงนี้นี่เอง
มันเป็นบอดี้การ์ด
ห่วงที่ครับ
<laughs> โอ้คนดูตกใจกันหมดครับ อยู่นี่นี่เอง
ห่วงที่ครับผม
อืม ผมมาทับที่เขาเสร็จแล้ว ชื่ออะไรครับ
เฮงเฮงครับ
เฮงเฮง คนเป็นข่าวแล้วนะครับเฮงเฮง มองหน้าทำตาเป๋ว เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เป็นข่าวละเดี๋ยวให้ลูกพี่เปิดให้ดูนะ อ่าประกอบยอด ตัวนี้จะเป็นฉัตรใช่ไหมครับของจริง
ครับผม
จะเป็นยอดฉัตรเราก็จำลองมา ติดเข้าไปครับ เออเมื่อวานไลฟ์สดมีคนติดต่อเข้ามาละ ว่า ถ้าอยากทำเป็นช่องสำหรับบรรจุ
สา
สารีริกธาตุทำได้ไหมครับช่าง
ทำได้ครับผม
ทำยังไงครับ
เจาะทำเป็น ที่บรรจุครับด้านในครับ
เจาะเจาะรูเข้าไป
ครับผมตัดแล้วก็ทำเจาะเป็นรูสวมเข้าไปตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋อ อ๋อแล้วครอบ
ครอบลงไปเลยครับผม
ก็นำสิ่งที่เราต้องการจะบรรจุ
ครับ
ใส่เข้าไปได้แน่ บริการพร้อมครับ เรานำส่งถึงที่นะครับ ก็จะมี ค่าส่งต่างหาก นะครับ
ทางเหนือส่งฟรีครับ
แถวภาคเหนือนะครับ ส่งฟรี
ครับผม
ไม่คิดให้ละ
เอ่อ
สลับค่าค่าส่ง ที่อื่นอาจ ก็ก็ว่ากันไปตามเส้นทางครับ นี่พิถีพิถัน นี่เลือก เดี๋ยวผมต้องดูข้างล่างนี้ก่อนครับ อ๋อไม่มีใครอยู่ครับ
นี่ครับ
อืม
ตัวเดียวครับ อากาศดีมากครับวันนี้ งานไปไวครับ
วันนัดส่งวันพรุ่งนี้แล้ว ใช่ไหมครับงานนี้
ครับผม
จะทำสีเมื่อไหร่ครับ
ตอนบ่ายครับ
อ้าวบ่ายนี้ เดี๋ยวมีต่อครับไลฟ์สด อย่าลืมติดตามนะครับบ่ายนี้ เราจะทำสีพระธาตุนะครับ สวัสดีคุณพี่ที่เข้ามาดูเรานะครับโอ้ขอบคุณมากครับคุณพี่ คุณพี่เข้ามาดูหนึ่งคนนะครับ ทำทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ สิบสองพระธาตุ
เอ่อ ถ้าทันก็จะทำหมดเลยครับ
ครับ พรุ่งนี้พร้อมส่ง ลำพูน
ตอนแรกคิดว่าจะทำโชว์ไม่มีโชว์สัก ไม่เคยทำโชว์เลยครับ
อ๋อ เราจะทำโชว์ไว้ที่โรงงานนี้
ไม่เคยไม่มีเลยครับ
แต่ว่าพอทำมาเสร็จ
ไปตลอดครับ
ลูกค้าสั่งตลอด โดยเฉพาะ ช่วงก่อน
สงกรานต์ครับ
งานประเพณี สงกรานต์ครับ ท่านต้องไวนะครับ มีบางวัด ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะสั่งมาช้าเกินนะครับทำไม่ทันทำไม่ทัน ต้องประมาณเดือน <coughs> กุมภานะครับ ใช่ไหมครับช่าง
ครับ
สักกุมภานี่สั่งมาเลย แต่ถ้าคิวยาวก็ต้อง ต้องดูคิวทีหนึ่ง อย่างน้อยกุมภามกราก็สั่งมาเลยครับ เดี๋ยวก็มีช่วงอะไรอะเข้าพรรษาใช่ไหมครับ อ่า
เกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับพุทธครับ เกี่ยวกับพิธีของพุทธศาสนา
อ่า ก็จะเริ่มสั่งมาละ
ใช้ ใช้ได้หมดครับ
ครับ ก็เข้าพรรษานี้ เดี๋ยวก็จะมีวัดต่างๆครับเริ่มสั่งมาละ
รอแล้วครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งพระธาตุครับ เดี๋ยวตอนบ่ายก็ มาดู การทำสีนะครับ ว่าทำยังไงนะมีส่วนผสมอะไรบ้างเราบอกหมดครับ ไม่หวงสูตร
โอ้สมัยไทยแต่ประจำจ้าลืมไป
<laughs> ไม่ทันเหรอครับ อ่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับ ช่างบอกตอนบ่ายอาจจะไม่ทัน ก็น่าจะทันอยู่สักหน่อยหนึ่งครับ นี่แม่พิมพ์ครับ อ่าแม่พิมพ์ที่ใช้หล่อพระธาตุ ประจำปีเกิดชุดเล็กนะครับ อ่า ก็เอาคงจะ ไว้เท่านี้ก่อนครับสำหรับการไลฟ์สดในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามชมได้ในช่องนี้เรื่อยๆนะครับ ทั้ง Facebook นะครับ งานหล่อเรซินพระธาตุประจำปีเกิดงานศิลปะครับชื่อนี้ค้นหาได้เลยนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่ามีงานอื่นๆน่าสนใจเนื้อหาเยอะๆก็อาจจะไลฟ์สดนานกว่านี้นะครับ ก็ ไปดูคลิปต่างๆได้ในช่องก็มีครับนะครับ อ่ะเอาไว้คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
มีคนดูอีกคน